พี่น้องบอสบอยศิริชัยเราก็โพสต์แบบนี้ซอแอนอรดีก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเพื่อนพ้องในวงการก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง จ้าพร้อมนกวงศธรพร้อมพี่น้องจ้า นกพงศกรพี่น้องการปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้นั้นคือความรับผิดชอบเช่นกันส่วนการทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำรับผิดชอบและจัดการไม่ได้ แต่ไม่ชี้แจงไม่ปฏิเสธแจ้งเหตุใดๆเลยมันคือการขาดความรับผิดชอบแล้วจะวางใจ กันได้ยังไง กันอย่าเผลอถ้าไม่อยากตกงานแล้วก็บอกว่า อย่าเผลอเด้อถ้าไม่อยากตกงานแล้วก็มาคอมเมนต์อีกพี่น้องจ้าแล้วก็บอกว่าพูดง่ายๆก่อนจะร่วมงานกันเราก็แจ้งแล้วว่าจะต้องรับผิดชอบ ส่วนไหนบ้างรับปากก็ต้องทำแต่ถ้าทำไม่ได้ติดขัดตรงไหนก็ต้องแจ้ง ก็ต้องบอกเราจะหาวิธีช่วยแก้ไขหรืออาจจะต้องเปลี่ยนคนใหม่ให้รับผิดชอบในส่วนนั้นเพื่อให้งานดำเนินต่อไปได้การทำงานใดๆก็ตามมันต้องตรงไปตรงมาชัดเจนมีอะไรพูดตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมได้ ให้รีบทำทำไม่ได้ให้รีบบอกแค่นั้นเลยแม่นอีหลีพี่น้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่ได้ก็ให้ฟ้าวบอกเพิ่นสิได้ ปรับปรุงแก้ไขหาคนอื่นมาเฮ็ดแทนคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องซอแอนอรดีแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ที่สุดสั่นพี่น้องแม่นอีหลีแล้วก็ว่าจั่งซี้ นกพงศธร ก็เข้ามาคอมเมนต์ที่สุดเลยอ้ายว่าซั่นพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องจ้า จริงที่สุดค่ะถ้าเรารักในงานที่ ทำควรรับผิดชอบเป็นข้อแรกที่เราต้องปฏิบัติท่านนี้ว่าบ่ต้องย่านเสียหน้า ดอกแนวนี้ทำได้ก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็บอกไป มันบ่เสียหน้าตรงไหน คนมอบหมายงานเขาจะได้บริหารจัดการต่อไปไงแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าจริงๆติดขัดตรงไหนปัญหาคือตรงไหนต้องบอกต้องแจ้งแม่นเขาก็ต้องบอกต้องแจ้ง หัวหน้าคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องถูกทุกข้อเลยค่ะบอสบอยใจเกินร้อยแล้วจะคุมคน300ได้ยังไงถ้าขาดความรับผิดชอบของตัวเองท่านนี้ว่าเห็นด้วยค่ะบอสบอยในการทำงานหากพบว่าตัวเองไม่สามารถทำงานตามที่ได้รับมอบหมายได้ต้องรีบแจ้งโดยเร็วเพื่อหาทางแก้ไขหรือปรับแผนงานได้ทันเวลาหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อทีมงานหรือองค์กรค่ะแม่นเนาะพี่น้องจ๋าจังใดก็ ต้องแจ้งให้เจ้าของงานให้หัวหน้าเพิ่นรู้แล้วเพิ่นก็สิได้ปรับปรุงแก้ไขที่สิคิดอ่านคิดค้นว่าจะเฮ็ดจั่งใดที่สิช่วยกันแต่เอามอบหมายคนอื่นมาเฮ็ดแทนหรือจั่งใดก็ต้องบอกให้เพิ่นรู้คือว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าทุกๆงานก็ต้องมีความรับผิดชอบหน้าที่การงานเนาะ จริงที่สุดค่ะบอสบอย ชัดเจนที่สุดทำไม่ได้กับ เปลี่ยนงานไม่ผ่านก็เปลี่ยนคนแค่นั้นแหละเพราะว่า เฮาก็ต้องทำงานก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของเฮาคือว่าล่ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอย ซ้อแอนเด้อ สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย